เป็นปรากฏการณ์วันที่2 กุมภาพันธ์ รวมดารานักแสดงร่วมกิจกรรม ย้อนหลัง อายุวัฒนมงคล พระครูประหลัดวรเชษฐ์เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทชนแดนประธานที่พักสงฆ์พิมานทิพย์วนาราม และร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีเพื่อหารายได้เทพื้นลานรอบพระประธานประจำหน้ากุฏิหน้าศาลาการประเรียนที่พักสงฆ์พิมานทิพย์วนารามหมู่ 16 ตำบลลาดแค อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ ในวันงานพบกับดารานักแสดงเน็ตไอดอลก้องฟ้าเมืองไทยท่านไหนที่ยังไม่เคยสัมผัสตัวเป็นๆของเราศิลปินและเน็ตไอดอลสามารถนำไม้มาเขี่ยได้นะจ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่าหยอกหยอกในงานพบกับ พ่ออเนกพันธุรัตน์เจ้าพ่องานวัดพร้อมศิลปินดารานักแสดงค่ายพันธุรัตน์ และแม่สีตางบัวทองเน็ตไอดอลสมยุทธ และอาจารย์ต้นตีศูนย์อาจารย์แมนณหน้าทองพร้อมด้วยเหล่าศิลปินดาราอีกมากมายต้องมาให้ได้นะครับสำหรับท่านใดอยากร่วมบุญร่วมกุศลก็กราบเรียนเชิญได้เลยนะครับที่สำนักสงฆ์งานนี้ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นขอน้อมถวายให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูปลัดด็อกเตอร์วรเชษฐ์โดยตรง แล้วพบกันที่สำนักสงฆ์พิมานทิพย์วนารามบ้านดงลานใต้ ตำบลลาดแคอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
จะยืนสู้สุด ชีวา รักษาไว้ใน พระสุธา